สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาบอก เคล็ดไม่ลับในการปลูกบอนสีนะคะ ปลูกบอนสีให้โตเร็วๆนะคะ เราใส่ถุงมือก่อน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางมัคควานรังสรรค์ชายชนเราเพิ่งปลูกไป เนี่ย เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เราจะมาบอก เคล็ดลับนะ เคล็ดที่ไม่ลับนะคะ ง่ายๆสำหรับการปลูกบอนสีนะคะ ถ้าเรารู้ธรรมชาติของบอนสีเราก็ คือมันก็จะเลี้ยงง่าย วันนี้เขาใส่นี่มา เนี่ย บอนสีเราจะมา บอนสี ธรรมชาติบอนสีคือการปลูกเนี่ย เขาจะไม่ใส่ดินเยอะ เราก็ใช้ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยมะพร้าวนะคะ เราจะใช้ใบก้ามปูเหมือนเดิมเนี่ย ใบก้ามปูเราก็ไปเก็บมา เราไม่ต้องซื้อ เก็บใต้ต้นไม้ ใบสำสาบ้านเรานี่แหละ แล้วก็มาหมักไว้ ใส่แต่ใบก้ามปูล้วนๆก็ได้ ใบก้ามปูเราไปเก็บมา มันก็จะมีดินมาด้วย ติดดินมาด้วย ธรรมชาติของบอนสีก็ง่ายๆ เราจะไม่ใส่ดินเยอะ เขาไม่ชอบดินเยอะ เขาจะไม่ชอบดินเยอะ แล้วเวลาปลูกเราอย่าเอาหัว เขาลงไปลึก เพราะว่า เขาจะเน่าได้ เขาจะเน่าได้นะคะ แล้วก็แทงยอดออกยาก เราก็ใส่ แล้วก็ปลูกเตื้อนๆใส่ดินแค่ครึ่งกระถางพอ เราจะใส่ดินแค่ครึ่งกระถางพอ นี่ดินเก่าเขาแล้วนะ เรารื้อดูก่อน นี่ดินเก่าเขา เขาเกิดจากการเพาะหัว รากสวยเลย เราอย่าใส่ปุ๋ยเยอะ ช้ำใบอะไรเงี้ย ใบไหม้คือ เราอย่าใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ เกิดจากการที่เราใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้เป็นบางครั้ง เราอย่าใส่ปุ๋ยเยอะ เราก็ใส่แต่ใบก้ามปูเลย เนี่ยวันนี้จะใส่แต่ใบก้ามปู ใส่ดินครึ่งกระถางพอ เราจะมาอัปเดตให้ดู เวลาเราไปตั้งในน้ำเราก็ หมั่นยกขึ้น ยกเขาขึ้นแล้วก็ยกเขาลง ปลูกอย่าเอาหัวลงไปเยอะ เพราะว่าเขาจะแทงหน่อช้า ทำให้แทงหน่อช้าเนี่ย ใส่ดินครึ่งกระถางพอเห็น เราสังเกตไหม คนที่เขาปลูก นานๆที่เขามีประสบการณ์เขาจะไม่ใส่ดินเยอะ ดินเขาจะยุบขึ้น ดินเขาจะยุบลงไปครึ่งกระถางเลย เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนให้เขา เปลี่ยน ลองดูที่เขาจะโตเร็วไหม ออกไปก่อน เปลี่ยนดินใหม่เลย เปลี่ยนดินให้เขาใหม่เลย เพราะว่าอันนี้เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเยอะ ทำให้เขาเกิด ใบไหม้ใบช้ำน้ำ ใช้รองก่อน ใช้ก้ามปูรองก่อน ธรรมชาติเขาง่ายๆ บอนสีนะ เขาโตไว บอนสีเขาจะโตไว ขยายพันธุ์ง่าย พอเขามีหัวแล้ว6 เดือนนี่เขาจะมีหัวนะคะ เราเลี้ยงไป6 เดือน 6 เดือนนี่เขาจะมีหัว แล้วก็ขยายพันธุ์โดยวิธีผ่าหัว ผ่าหัวมันก็เขาก็จะเหลือต้นไว้แล้วก็ต้นมาปลูกเหมือนเดิม อีก6 เดือนเขาก็จะมีหัวอีก เนี่ยเขาจะมีหัวอีกแล้วก็ขยายพันธุ์ต่ออะไรเงี้ย ถ้าเราปล่อยหัวเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ย เป็นปีไปอะไรเงี้ย หัวเขาก็จะฝ่อไปเรื่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะยาวไปเรื่อยฝ่อไปเรื่อยอันข้างล่างก็จะฝ่อไปอะไรเงี้ย แล้วก็ นำมาขยายพันธุ์เลย ใส่ดินแค่ครึ่งหนึ่งพอ แล้วก็ไปแช่น้ำไว้ แช่ในน้ำ เพื่อทำให้เขาไม่ยุบตัว เขาทำให้ไม่ เขาจะได้ไม่ยุบตัวในหน้าหนาวอะไรเงี้ย หน้าหนาวหน้าเลี้ยง เนี่ยชายชนก็เหมือนกันที่ปลูกไว้เมื่อวานเนี่ยเอาออกเลย อาจจะไม่ใส่ดินเยอะ เลย เอาดินรองไว้ใบไม้รองไว้ ลองดูวิธีเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ จะได้เจริญเติบโตเร็ว เนี่ยใส่ดินแค่ครึ่งกระถางพอ ง่ายๆไม่เปลืองดินด้วย เคล็ดที่ไม่ลับที่นำมาบอกทุกคนนะคะ เป็นเคล็ด ที่ไม่ลับสำหรับการปลูกบอนสีนะคะ ใส่ดินพอออกอีก ต้องปลูกลงไปลึกปลูกไป เดี๋ยวเขาจะยุบลงไปเอง นะเปลี่ยนกระถางให้เขาละสวยงามละ นะ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำ สวยงาม สำหรับวันนี้เราก็มาบอกเคล็ดที่ไม่ลับกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเคล็ดลับมาฝากทุกคนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ